วันนี้ผมมาแนะนำรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะครับที่คิดว่าราคาเนี่ยคุ้มสุดๆนะครับอยู่กับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาค่าตัวเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับมือเดียวประวัติศูนย์แน่นๆและได้เป็นสีเทานะดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมท็อป thorauto นะครับจะพาไปชมนะรายละเอียดฟังก์ชันทั้งภายนอกภายในแล้วก็พาดูโครงสร้างกันด้วยสำหรับใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารที่ความปลอดภัยสูงนั่งสบายๆช่วงล่างดีๆแล้วก็อัตราการเร่งดีๆนะครับประหยัดด้วยนะตอบโจทย์เลยกับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ สองจุด ศูนย์ จี นะโฉม เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับปี สิบเก้า เนี่ยไฟหน้าเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วใสๆสวยๆแบบนี้ไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้ได้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับสำหรับความปลอดภัยนะครับเซ็นเซอร์ที่เตือนสิ่งกีดขวางมีห้ารอบคันนะฮะด้านหน้าสองด้านหลังสี่นะครับแล้วก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับแปดกฟแปดหนึ่งเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับรางกันชนด้านหน้าสีเทานะนะครับสวยๆแบบนี้มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกซ้ายขวาครบๆแบบนี้เลยนะครับโคมไฟหน้าไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวนะครับรายละเอียดผิวพรรณบอดี้เดิมโรงงานทั้งคันรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะฮะเหลี่ยมสันคมต่างๆสวยงามนะครับคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กอลอยนะครับขอบสิบหกครับรัดมาพร้อมยางดันหลอมฮะปียางใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับดิสเบรกความปลอดภัยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบคันดิสเบรกมีมาให้สี่ล้อนะครับช่วงล่างแล้วก็ทำความสะอาดให้ครบจบนะฮะรายละเอียดด้านข้างครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะพับและปรับแบบไฟฟ้าครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและคันนี้มีเซ็นเซอร์ blind spot ให้ด้วยนะสำหรับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองคุณผู้ชมนะครับเรียกได้ว่าฟังก์ชันครบครันนะระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ใส่มาให้ในคันนี้รุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดด้านข้างครับเหลี่ยมสันคมสวยๆผิวพรรณบอดี้ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับไม่มีรอยถลอกรอยสะเก็ดหินไม่มีนะครับกระจกทุกบานครับ part เดิม toyota แบบนี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ auto alarm สัญญาณกันขโมยครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมรองรับกุญแจรีโมท smart keyless entry นะนะฮะ รายละเอียดภายในนะครับคุมโทนมาเป็นเบาะหนังสีดำคุณผู้ชมนะครับ เรื่องฟังก์ชันออปชันเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนี่น็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับทั้งบนและล่างนะฮะเรียกได้ว่าเดิมมาตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะครับ และนี่ครับเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ไม่มีกลับสีไม่มีกรอไม้นะครับคันนี้ไม่มีจิ้มฝั่งขวามาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับใครสนใจคันนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะที่คอนแทคด้านล่างได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในนะฮะ พื้นที่ใช้สอยบริเวณภายในตัวรถนะครับค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็นั่งสบายๆนะครับได้สภาพเบาะใหม่ๆตึงๆไม่มีช้ำแบบนี้ไปเลยนะครับเหยียดขาได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็พี่ดูนี่เม็ดอาร์คนะฮะ ด้านหลังนะครับยังเห็นเป็นแบบรอยเม็ดอาร์คอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะครับ รอยคลิประบบโรงงานครับยังอยู่นะฮะแสดงว่าไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับมีตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยพี่จะได้รถเดิมนะครับเกรด A นะฮะเอาไปใช้กันยาวๆสิบปีสิบห้าปีเลยนะครับสำหรับรายละเอียดด้านท้ายครับได้มาเป็นโคมไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding แบบ Full แอล อี ดี แบบนี้ไฟท้ายเดิมไฟหน้าเดิมนะครับใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวนะครับโลโก้ Camry ที่เป็นโครเมียมด้านหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โลโก้ สองจุดศูนย์ จี มีให้ครบๆนะฮะเซ็นเซอร์ท้ายมีถึงสี่จุดนะความปลอดภัยสูงมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลังนะนี่นะครับกล้องหลังกล้องถอยกล้องมองขณะจอดเส้นกะระยะมีมาครบๆแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายครับกดทีเดียวนะเด้งขึ้นเองให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ และด้านหลังครับห้องเก็บสัมภาระนะฮะพื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างเลยนะครับพรมสักการะไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างกันบ้างนะสำหรับคันหลังนะครับนี่นะฮะคันหลังไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะ และด้านล่างครับก็จะเป็นชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงนะอะไหล่ต่างๆนะครับมีวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้พี่ดูนะนี่นะครับแผ่นดงแผ่นแดมซีลทำมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่อยู่สภาพเดิมๆครบๆแบบนี้เลยนะครับด้านล่างสุดนะครับจะเป็นล้ออะไหล่ยางอะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พี่ดู ซีลทางมะพร้าวนะแล้วก็แผงตั้งท้ายนะครับไม่มีบุบไม่มียุบนะพี่ได้โครงสร้างแบบนี้ไปใช้งานเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชม นะครับได้สภาพนี้ไปเลยเหมือนน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงนะไปใช้งานนะครับมือเดียวประวัติศูนย์แน่นๆตรวจเช็คได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคุณผู้ชมนี่นะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับคุมโทนมาเป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็คอนโซลนะตกแต่งมาเป็นลายไม้แบบนี้นะครับคันนี้นะฮะกับสภาพคลิปๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะนะครับเม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะตรงนี้นะครับ และดูน็อตเสาบีด้านซ้ายกันบ้างนะฮะนี่ นะครับไม่มีแกะไม่มีแงะครับเพลทเพลทเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนรถคันนี้ผลิตเดือน April นะครับเมษายนกลางปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับภายในกันบ้างว่า สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สิบเก้า เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับตอบโจทย์กับการใช้งานแบบไหนคุ้มค่ายังไงนะครับ ขออนุญาตนะฮะสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมกันด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งในตัวรถนะครับนี่ นะผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับก็สามารถปรับ ตัวเบาะได้เลยนะผู้ชมนะครับ มากุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยนี่โอ้โห สตาร์ทนะครับเรียกได้ว่าเงียบมากๆนะครับมาดู shortcut ด้านขวาว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ Traction Control การลื่นการถลายครับ Auto Start Stop ประหยัดพลังงานเปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันมีครบเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะฮะหุ้มหนังมาเป็นสีดำเงา piano black นะครับไม่มีรอยถลอกสภาพใหม่สุดๆนะฮะงานเย็บงานเก็บงานอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างแบบว่า หรูนะครับค่อนข้างเก็บงานเนี้ยบเลยนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้มาพร้อม cruise control นะครับแล้วก็เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตครับพร้อมจอแสดงผลตรงกลางนะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์คันนี้ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับเรียกได้ว่ารถหน่วยงานรถบริษัทผู้ประจำการนะครับเขาวิ่งประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขามีการดูแล maintenance รักษา service ทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะครับ ตัวจอเครื่องเสียงครับได้มาเป็นระบบ touchscreen นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Auto Android ต่างๆได้ครบนะครับมีรูใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้ด้วยนะนะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ R นะครับก็จะมีกล้องถอยหลังกล้องมองขณะถอยจอดให้พร้อมเส้นกะระยะสามารถปรับระดับมุมมองได้นะครับใกล้ไกลแล้วแต่การใช้งานของผู้ชมเลยนะครับ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ระบบ Auto Dual Zone ครับแยกซ้ายขวาอิสระนะฮะพร้อม ฐานนะครับตัวจอเนี่ยก็เป็นสีดำ piano black นะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับด้านล่างครับจะเป็นที่ชาร์จมือถือไร้สายนะครับมีให้เรียบร้อยในรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตโทรศัพท์จะหมดนั่นเองนะครับถัดลงมานะจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ถุงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะฮะไม่มีช้ำนะครับก็เรียกได้ว่าเก็บงานมาให้ใหม่กริบเลยนะครับมาพร้อม auto brake hold พร้อมเบรกมือไฟฟ้าตรงกลางและที่วางแก้วสองจุดใหญ่ๆแบบนี้ฐานเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์ก็เป็นสีดำ piano black นะค่อนข้างหรูที่พักแขนพักศอกนะครับกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเปิดขึ้นมาก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขึ้นไปนะครับจะเป็นกระจกมองหลังนะตัดแสงแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่ไฟเปิดปิดใช้งานอ่านหนังสือได้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะฮะใส่แว่นได้นะฮะแอร์แบ็กคันนี้มีให้ถึงเจ็ดใบระบบความปลอดภัยสูงมากเนื่องจากเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับแล้วก็ที่บังแดดสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยมีกระจกให้นะฮะมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับมีไฟให้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันครบนะฮะฟังก์ชันดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงเพิ่มเติมนะฮะจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เบาะผู้บริหารนะครับนี่ผมลองไปนั่งให้ดูนะนะครับนั่งสบายๆนั่งกว้างๆนะครับผมเนี่ยตัวสูงนะหนึ่งร้อยแแปดสิบห้า เซนเลยนะครับก็สามารถเหยียดขาได้เลยนั่งสบายๆมีแอร์หลังให้ถึงสองจุดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าความเย็นเนี่ยทั่วถึงแน่นอนนะฮะมีรูเสียบชาร์จนะครับโทรศัพท์ ยู เอส บี ให้ถึงสองจุดเลยนะครับนี่นั่งสบายๆนะแล้วก็ด้านหลังครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับและรายละเอียดด้านข้างเป็นม่านกันแดดนะใครสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะที่ contact ด้านล่างบอกว่าติดต่อผมท็อป thorauto ได้เลยนะครับที่จะได้ของแถมจุกๆไปแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับหรือว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์นะครับครอบคลุมถึงหนึ่งปีเต็มนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะ ห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะฮะสปาเก็บงานมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานพร้อมมีช่างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับเข้ามาตรวจรถให้ด้วยนะครับนี่นะเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะแรงม้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าถือว่าอัตราการเร่งดีมากนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมานะฮะไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมบริเวณหัวน็อตแต่อย่างใดนี่น็อตไม่มีแกะเลยนะครับระดับของเหลวได้ตามระดับมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้ด้วยนะก่อนปล่อยรถนะครับและพี่ดูคันหน้านี่นะครับคันหน้าไม่มีพ่นสีทับไม่มีชนมาจิ้มมาแน่นอนคุณผู้ชมรูเนี่ยกลมสวยเลยนะครับถ้าเกิดว่าชนมาเนี่ยรูเขาก็จะบิดเบี้ยวคดงอนะครับกรองอากาศต่างๆเช็คให้ครบแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับนี่ นะคันด้านหน้านะครับไม่มีจิ้มมานะบริเวณเบ้าโช้คหัวกะโหลกนะครับน็อตไม่มีรอยคราบสนิมนะครับยังเห็นรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับและคันนี้เป็นรถ D-segment นะครับมีโช้คค้ำให้ด้วยนะก็ถือว่าทุ่นแรงเราไปได้เยอะน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะครับน็อตฝาหน้านะครับน็อตยึดแก้มต่างๆไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับลอนขึ้นรูปฝาโปร่งสวยงามชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์รอเหรียญบาทอยู่ครบนะฮะนี่รูระบายอากาศพร้อมสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะมีครบเลยนะครับเม็ดอาร์คยังเห็นอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้รายละเอียดโครงสร้างเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็น็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะไม่มีแงะเช่นกันนะครับมาพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้และราคาประหยัดจริงนะกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับรถมือเดียวรถงานปลดประจำการนะได้เป็นสีเทาปี สิบเก้า ในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญานานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดและพร้อมรับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแถมจุกๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับใครสนใจติดต่อมาที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมท็อป thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ